เครื่องสูบน้ำนะครับ จาก ทุกหน่วยงานที่เรากำกับดูแลอยู่ วันนี้มันเป็นการบูรณาการความร่วมมือกัน กับทั้งตำรวจ ทหารฝ่ายปกครอง แล้วก็เกษตรนะครับที่เป็น หน่วยงานหลักๆเนี่ย หน่วยงานไหนมีเครื่องจักร อะไรก็ระดมกันเข้ามาผมได้รับ การประสานจากท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกทรงวิทย์ ภักดีนะครับ เเราก็จะมาเน้น ในช่วงนี้ ให้กับชาวสวนทุเรียน เป็น ลำดับที่ถือว่ามีความสำคัญสูงสุดเพราะว่าพอเนี่ยเรา สร้างรายได้จากการขายทุเรียนเนี่ยเป็นจำนวนมาก แล้วก็ ทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ต้องต้องใช้น้ำมากในการที่จะ ผลิต ผลผลิตทางการเกษตรออกมานะครับก็ คิดว่าแล้ว ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงก็จะคลี่คลายไปเมื่อเมื่อฝนจะมาอย่างวันนี้มาเนี่ยก็เห็นผู้สื่อข่าวก็เห็นว่า ท้องฟ้าก็ครึ้มแล้วก็หวังว่าวันนี้ฝนก็ก็จะตกนะครับ พี่น้องชาวเกษตรกรก็ก็จะได้คลาย ความ ลำบากไปในระดับหนึ่งแต่ว่าในส่วนของราชการเนี่ยเราก็ระดมกำลังอย่างเต็มที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ได้ประกาศ เป็นพื้นที่ประสบภัยเพื่อที่จะทำให้ หน่วยงานราชการอื่นสามารถเร่งเข้ามานะครับมีงบประมาณเข้ามา ทำการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อันนี้ก็ก็ถือถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ที่เรา ร่วมกันทำงานนะครับภายใต้ รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ